ส่วนเรื่องของทีมชาตินะครับ ก็คงจะพูดถึงกันทุกๆวันทุกช่วงแหละว่ามันใกล้แล้ว วันที่ เจ็ด กับ สิบ กันยายนโปรแกรมของทัพช้างศึกทีมชาติไทยเรานะครับ อุ่นเครื่องในศึก LP Bank Cup สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นการอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าพอดีในช่วงเวลานี้ คิดคะแนนทั้งหมดนะครับ แต่เขาจะมีทัวร์นาเมนต์เนี่ยครอบอยู่ข้างในชั้นหนึ่ง
อืม
เหมือนกับว่านอกจากคุณได้คะแนนจากการอุ่นเครื่องฟีฟ่าสองเกมแล้วเนี่ย ถ้าผลงานคุณดีสุดเนี่ย คุณจะมีโอกาสเป็นแชมป์ในรายการนี้ด้วย ซึ่งคิดว่าน่าจะมีเงินรางวัลบ้าง
ค่ะ
อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ A-Match เนี่ย มันก็คือเกมระดับ tier หนึ่ง tier หนึ่งก็คือ การส่งรายชื่อผู้เล่นที่ต้องได้รับการยืนยันโดยสมาคมฟุตบอลนั้นๆว่าต้องเป็นชุดใหญ่นะ
ค่ะ
คือสมัยก่อนเนี่ยคนจะบอกว่าเฮ้ยต้องเอาตุ้มใหม่ๆติดทีมชาติมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้คือเขาให้สมาคมเซ็นรับรองเลย คือคุณจะเอาชุดไหนมาไม่รู้แหละแต่คุณต้องเซ็นรับรองว่าคุณเต็มใจนะที่จะมาแข่งเป็น
อืม อืม
A-Match เพื่อคิดคะแนนโดยให้ทีมชาติชุดนี้เป็นทีมชาติชุดใหญ่
ค่ะ
อ่าคือไม่ว่าผลเป็นไงคุณรับได้ ซึ่งของเราเนี่ยเราเปลี่ยนสายเลือดใหม่แต่โดยรวมอ่ะมันก็เป็นผู้เล่นชั้นดีที่อยู่ในไทยลีกทั้งนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
นะครับก็น่าไปลองคือถ้าไม่ลองตอนนี้ไม่รู้จะลองตอนไหนละก็เลยเป็นเวทีที่แฟนบอลเลยอยากดูปกติอุ่นเครื่อง
อืมใช่ค่ะ
fifaday เนี่ยคือถ้าเราเจอโปรแกรมไม่ค่อยดีเนี่ยโอ้โหคนก็แทบจะเปลี่ยนช่องหนีแล้วแต่รอบนี้โปรแกรมดีแล้วก็บรรดาเตะทีมชาติหลายคนก็เออเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับก็กัปตันทีมเป็นวีระเทพป้อมพันธ์มีแต่งตั้งเมื่อวานไปแล้วนะครับแล้วก็รองกัปตันเป็นเอเลียสดอเลาะก็รับหน้าที่กันคนละแบบเตอร์เองเนี่ยก็ดูจะเป็นนักเตะในแกนหลักยุคอิชิ
จริงค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าที่จริงๆเราไปเล่นในยุคของมาโน่ก่อนนะครับแต่ว่าพออยู่ยุคอิชิอิเนี่ยเขาติดถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลย
จริงค่ะ
คือการันตีว่าเป็นตัวจริงโดยที่คือเราคาดเดากันได้แล้วนะครับก็เลยรับหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมชุดนี้ส่วนทางฝั่งของเอเลียสเนี่ยอายุเยอะสุดในทีม
ค่ะ
คนก็บอกเหมือนกันนะตอนนี้แต่งตั้งวีระเทพบอกว่าทำไมไม่เอาเอเลียสล่ะเพราะอายุเยอะสุดในทีมแต่บางครั้งเนี่ยคำว่ากัปตันมันไม่ได้หมายความว่าต้องต้องอายุเยอะสุด
อืม ใช่ค่ะ
อ่าต้องต้องแก่ต้องเก่าประสบการณ์มากสุดคือบางทีในทีมเนี่ยคือเขาจะดูว่าใครเป็นหัวใจที่จะคอยสื่อสารกับเพื่อนในเรื่องของวิธีการเล่นนะครับฟุตบอลมันมีมากกว่านั้นเอเลียสก็อาจจะรับหน้าที่ในการดูแลบรรดาผู้ลูกครึ่ง
ค่ะ
หลายคนซึ่งอยู่ในแคมป์ชุดนี้ก็ประมาณสักห้าคนได้มีตัวเอเลียสมีมิเคลสัน
พาทริก
มีปาทริกนะครับมีโจนาธานแล้วก็มี
เวเดเชอร์
เบลเลียมไวเดเชอร์เนี่ยคือห้าคนนะที่อาจว่าเจอกันก็พูดอังกฤษกันไปสื่อสารในสนามกันไปอ่ะนี่คือทีมชาติล่าสุดนะครับซึ่งเตอร์เองก็ก็ยอมรับแหละว่านักเตะใหม่มันเยอะก็ต้องพยายามโฟกัสเรื่องของระบบการเล่นก่อนส่วนผลการแข่งขันเนี่ยคืออีกประเด็นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คืออยากให้แฟนบอลมองข้ามไปเลยซึ่งเราก็พยายามสื่อสารตรงนี้นะครับดังนั้นในวันถ่ายทอดว่าผลจะเป็นยังไงเนี่ยผมคิดว่า เราเราดูแล้วกันว่ามันมีทิศทางในการพัฒนาไหมด้วยมาตรฐานทีมกับรัสเซียเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเรื่องยากหน่อยแต่กับเวียดนามเนี่ยผมว่าเราก็ควรจะพอพอคาดหวัง
ใช่ค่ะ อืม
ไม่ได้คาดหวังเรื่องผลนะคาดหวังถึงรูปแบบการเล่นที่ที่จะดูแล้วคือมันก็ต้องแสดงให้เห็นว่าเหนือกว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กชุดนี้นะครับผมก็ยังเชื่อมั่นว่าศักยภาพของทุกๆคนเนี่ยยังมีดียังมีดีวัดแบบตัวตัวยังไงลีกเรายังดีกว่าอันนี้ไม่ไม่ได้บอกว่าเวียดนามไม่ดีนะเพราะว่าล่าสุด
ใช่ ใช่ค่ะ
สโมสรเขาก็ชนะ
ค่ะ
สโมสรจากไทยอย่างบุรีรัมย์แต่ว่ามันก็มี ไส้ในซ่อนอยู่เหมือนกันคือเรื่องของการฟูลทีมของผู้เล่น
ค่ะ
ชุดนี้เจอกันนี่ก็สนุกเพราะเวียดนามเองเขาก็ไม่ได้ใช้ดาวรุ่ง
อืม
เพราะดาวรุ่งเขาเดินทางไปอุ่นเครื่องที่ประเทศจีนเขาเตรียมซีเกมละของเรายังไม่ได้เตรียมนะครับเราก็ต้องพยายามกลับมาโฟกัสให้มันทั่วถึงในทุกๆรุ่นนะครับการซ้อมเนี่ย
ค่ะ
ข่าวมันจะต่อเนื่องแล้วน้องเตยเพราะว่าเขาซ้อมเช้าเย็น
ใช่ค่ะ อืม
จนถึงวันที่ห้าวันที่ห้าก็คือวันพรุ่งนี้ละ
ใช่ค่ะ
คือมันไม่เยอะก็วันนี้ซ้อมเช้าเย็น
อืม
แล้วก็วันที่ห้าซ้อมเช้า
ค่ะ
แล้วเดินทางแล้วเสร็จปุ๊บไปถึงเวียดนามตอนช่วงเย็นๆก็พัก
อืมคือตอนเขาเดินทางตอนเย็นถูกไหมคะ
พักเสร็จปุ๊บ อ่าประมาณนั้นคือถึงเย็นๆนั่นแหละแล้วเพราะว่ามันเดินทางไม่นาน
ค่ะ
อ่าเสร็จปุ๊บก็พักไม่ซ้อมเย็นวันที่ห้า
อืม
วันที่หกก็ซ้อมนะครับซ้อมปกติซึ่งวันวันที่หกเนี่ยก็โอเคได้ซ้อมเต็มๆปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจริงๆวันที่ห้าเนี่ยไปถึงเนี่ยน่าจะเข้าไปดูเกมเวียดนามรัสเซียด้วย
อืมใช่เพราะว่าเขาแข่งวันที่ห้า
ถูกไหมล่ะ เออแข่งวันที่ห้าไงอาจจะคิดว่าอาจจะไปไปดูเกมตอนนั้นตามโปรแกรมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการดูแลร่างกายที่ไม่ใช่เพียงแค่ในสนามนะ
ค่ะ
นอกสนามก็ต้องมีการรักษาคุณภาพกล้ามเนื้อกันด้วยนะครับการซ้อมช่วงเช้าเนี่ยก็มีปาติกคุสตาฟสันก็ให้สัมภาษณ์บอกเป็นแคมป์ที่ดีได้เห็นนักเตะใหม่แล้วก็เก่าด้วยนะครับปรับเข้าหากันก็พยายามเรียนรู้จากโค้ชและบอกว่าจะนำไปใช้ในสนามแข่งขันให้ได้ผลงานออกมาดีที่สุด ส่วนการติดทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยมีความสุขมากพยายามทำงานหนักมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาและก็เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ จากที่ญี่ปุ่นเรื่องของวินัยทั้งในและก็นอกสนามพยายามทำงานหนัก ในการเจอกับรัสเซียเนี่ยก็มองว่าคือมันมันยากทั้งคู่เวียดนามด้วยก็จะพยายามทำให้ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ที่ลงสนามเนี่ย แสดงผลงานที่ดีออกมาให้ได้ก็ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนเสมอและหวังว่าจะเชียร์ทีมชาติไทยในสองเกมนี้และก็หวังว่าจะเก็บผลงานที่ดีกลับมาด้วยนะครับ
อืม เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของรัสเซียบ้างดีกว่าค่ะพี่เจ ทางแมตช์ทีวีค่ะของสื่อทางรัสเซียเนี่ยเขาก็ได้ออกมาเผยถึงสัมภาษณ์ของวารีคาปินค่ะที่เป็นกุนซือของทีมชาติรัสเซียค่ะเขาบอกว่าทางรัสเซียเนี่ยก็จะเลือกเดินทางมาสู่เวียดนามเนี่ยด้วยวิธีการใช้เครื่องบินแบบเหมาลำค่ะเพื่อที่จะลดปัญหาการเหนื่อยล้าของผู้เล่นแล้วก็นักเตะค่ะรวมไปถึงเขาก็รักษาความสดของผู้เล่นด้วยค่ะเพื่อไม่ให้นักเตะเนี่ยเกิดอาการเจ็ตแลก
ครับ อืม ครับ
ส่วนเรื่องสภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามค่ะเขามองว่าน่าจะไม่มีผลก็คิดว่าน่าจะปรับตัวได้ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งคนค่ะทางอเล็กซานเดอร์มอสตวอยค่ะอดีตกองกลางตัวรุกของทีมชาติรัสเซียเนี่ยที่เขาวัย ห้าสิบห้า ปี เขาก็ออกมาสัมภาษณ์เหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าทางแมตช์กระชับมิตรกับทีมระดับไทยแล้วก็เวียดนามเนี่ยเหล่านักเตะของรัสเซียเขาก็จะแสดงความสามารถเต็มที่ พวกเขาจะต้องเอาชนะทีมดังกล่าวเนี่ยโดยใช้ความสามารถเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมโอ้โหก็กลายเป็นโดนด่าครับสัมภาษณ์อีกทีนะครับคือไม่รู้ว่าคนรัสเซียคิดยังไงแต่ว่าในมุมของไทยกับเวียดนามพอพอได้เห็น
ค่ะ อืม
จากจากสื่อต่างๆที่มีการลงเนี่ยก็อดไม่ได้นะที่จะคิดว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้แหละว่าเป็นรองรัสเซีย
อืม
แต่ว่าการพูดแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่า โหดูถูกกันไปหรือเปล่า
มันคือมันเหมือนกดเราไปหรือเปล่า
อ่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่า แหมมันก็ต้องมีคนกล้าพูดอย่างนี้บ้างนะเออเพื่อเป็นแรงกระตุ้นแล้วก็ผลักดัน
ค่ะ อืม
คือคนเก่งแล้วเนี่ยยิ่งยิ่งพูดอย่างนี้เนี่ยมันก็ดี
ค่ะ
อ่าก็เหมือนกับว่าติดประมาทด้วยเราเองจะได้มีแรงกระตุ้นมากขึ้นเออไปคิดในแง่บวกซะดีกว่าส่วนถามว่าสัมภาษณ์อย่างนี้เกลียดไหมก็คือเกลียดแหละ
ค่ะ อืมค่ะใช่
นะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปยึดติดอะไรนะในมุมผมเนี่ยผมก็ชอบ
อ่า
แนวทางข่าวอย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็เอาเป็นว่าเจอในสนามเราก็เก็บเกี่ยวสิ่งที่ที่เขาบอกแล้วกันแต่ผมเชื่อว่านักเตะคงไม่มีใครไปเล่น
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอก
อืมใช่
เพราะไม่รู้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นยังไง
ใช่ค่ะ
นะครับคือมันอาจจะแบบไม่เต็มที่ได้มันมีสองอย่างไม่เต็มที่กับเต็มที่
อืม
อ่าซึ่งผมว่าเขาทำหน้าที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเท่าที่เขาใส่ได้เพราะว่าหลายคนเองก็ก็มาเนี่ยต้องการตำแหน่งตัวจริงอยู่แล้วในการแข่งขันหลังจากที่ตัวหลักเนี่ยอาจจะไม่ได้มาของรัสเซียไม่ได้มา
ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียวนะครับเพราะว่าหลายคนติดปัญหาเรื่องการเดินทาง
อืม ค่ะ
อ่าซึ่งชุดนี้ขนาดเขารวมตัวที่รัสเซียเนี่ยเขายังเช่าเหมาลำมาเลย
ค่ะ
ซึ่งนี้ก็ถือว่าโอ้ลงทุนนะลงทุนกับรายการนี้ซึ่งเอาว่าตามหลักเนี่ยเป็นเกม fifaday ที่เบาสำหรับเขา
ใช่ค่ะ
อืมเพราะเขาได้อุ่นกับชาติอื่นๆเนี่ยคือที่ผ่านมาตั้งแต่ฟีฟ่าแบนเนี่ยคู่แข่งเขาดีมาตลอด
อืม
อ่าดีกว่าในรอบนี้อ่ะก็ต้องก็ต้องพูดกันตรงๆไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นคนไทยแล้วจะบอกว่าเชียร์ไทยอย่างเดียวแต่เราได้ประโยชน์เรามองว่านี่คือสิ่งที่ดีสำหรับเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็ติดตามได้สองเกมครับน้องเตย
เราย้ำโปรแกรมอีกรอบนึงค่ะพี่เจ อ่า โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล LP Brink Cup สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็วันที่ ห้า ค่ะ เวียดนามพบรัสเซียค่ะ วันที่ เจ็ด รัสเซียพบไทย แล้วก็วันที่ สิบ กันยาค่ะ เวียดนามพบไทย ซึ่งทุกนัดเนี่ยก็แข่งขันเวลา สองทุ่มตรงค่ะ แล้วก็จะแข่งขันกันที่มีดินสเตเดียมที่กรุงฮานอย แล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสอง แล้วก็บนเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ